I am survival in dangerous field. Grim Soul Survival by R S E H at nine.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Grim Soul Survival นะครับผม หลังจากที่ตุยไปเนาะ กลัวอะไรล่ะ <laughs> ตุยก็เริ่มใหม่กันนั่นเองนะ ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปที่สุสานโบราณเช่นเคย แต่วันนี้เรามีเมนูใหม่ทุกคน นี่ เอาข้าวกับต้นหอมนะครับ ได้ต้นหอมทอดอีกแบบหนึ่ง อันนี้ทอดของแท้ อีกอันหนึ่งมันย่างนะ แต่มันเขียนทอด แต่เนี้ยทอดของแท้ โอเค ถือว่าคลิปนี้เอาเมนูใหม่มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ไป เราออกเดินทางไปสู้กับสุสานโบราณนะครับ ไปเอาอาวุธก่อนดีกว่า เอาอาวุธเอาชุดเกราะก่อนดีกว่านะ ถึงแม้ว่าเราจะเล่นได้แค่ระดับที่หนึ่ง ก็เอาระดับระดับที่หนึ่งให้ได้ก่อนละกัน ส่วนระดับกลางนะครับ มันบอกว่าให้ใช้ชุดบอลใช่ป่ะ โอเคได้ เดี๋ยวก่อนจะจบต้องเล่นอีกสักรอบหนึ่งนะครับ โดยใช้ชุดบรอนซ์ แต่ผมเช็คแล้วนะว่ามัน <laughs> ชุดบอล อ่า ผ้าไม่พอ เดี๋ยวขอไป อ่า ผลิตผ้า ผลิตผ้า ที่เป็นผ้าหนาก่อนนะครับ ไปออกเดินทางสู่สุสานโบราณ เมื่อกี้เห็นว่ามีการแลกพิมพ์เขียวเลยนะ แต่ว่ามันต้องใช้ไอ้ไอ้หกแฉกอะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที จะได้มีพิมพ์เขียวที่เราสามารถคราฟอาวุธหรืออะไรก็แล้วแต่เพิ่มขึ้นได้นะครับ ระดับหนึ่งมันง่ายนะ <laughs> มันง่ายจนเราคิดว่าระดับสองมันก็น่าจะง่ายเหมือนกัน อ้าวเปล่าเลยจ้ะระดับที่สอง แต่มันทุกอย่างอะแหละ ทุกที่แหละ ระดับสองมันก็คือยากนั่นแหละ เราอย่าเพิ่งไปแบบมองว่ามันง่ายเหมือนกับระดับที่หนึ่งเนาะ มันยากขึ้นตรงที่อะไร ตรงที่หนึ่งเราไม่สามารถกลับได้เลย <laughs> กลับตัวไม่ได้ ไปต่อก็ตุยอยู่ดีนะครับ โอเค แล้วก็คุณหมีขาวมาแนะนำว่ามันต้องใช้ดาบไฟ อาวุธไฟนะ เพราะว่าพวกนี้มันแพ้ไฟ เดี๋ยวรอบ เดี๋ยวรอบหน้า โอเค คุณเสือขาวได้บอกไว้นะครับ เราพร้อมลุย แต่ตอนนี้ตบก่อนเยอะ เขาว่าโครงกระดูกก็แพ้ไฟเหรอ เราจะดู เราจะรู้ได้ยังไงว่าแบบตัวไหนแพ้อะไรอ่ะ มันน่าจะมี Data ของ อ่า มอนฝั่งตรงข้ามนะ ในเกมบอกนะ คล้ายๆกับ เหมือนกับโปเกมอนมันก็จะมีโปเกเด็กใช่ไหม ที่เอาไว้บอกข้อมูล แต่อันนี้ หรือมันมีแต่ผมหาไม่เจอ <laughs> ผมไม่ได้ใส่ใจดูหรือเปล่า เฮ้ย ตัวตัวนี้ครับ ตบปาบปาบเฮ้ยแต่เกมลาเตียมันก็ไม่มีนะ แต่เราก็รู้ว่ามันคือซอมบี้ไง เออแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีอาวุธเฉพาะแล้วที่ว่าจะเอาไว้จัดการแต่ละอย่างอะไรแบบเนี้ยเออ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ยังมีโอกาสเล่นได้อีกพักใหญ่ๆเลย นะ ต่อไป ว่าแต่เมื่อกี้มัน ฝั่งเราอ่ะ มันต้องมีสักตัวที่มันโจมตีเป็นน้ำแข็งแน่เลยอะเพราะว่าเมื่อกี้ซอมบี้มันตีโครงกระดูกมันติดสีเห็นป่ะน่ะไอตัวนี้เหรอ ดาบน้ำแข็งเหรอ เห็นไหม น่ะคันโตะเหรอ คันโตะโจมตีเป็นน้ำแข็งเหรอ เลือดจะหมดแล้วเดี๋ยวฮิวให้ ใช้คาถาฮิวเลือดให้ โอเคลุย โอ้แต่รอบก่อนเอาคาถาฮิวเลือดมาก็ไม่ได้ใช้ครับ หายวับไปกับตากับระดับสอง เออ ช่วงนี้เก็บ quest ทำ quest ไปดีกว่านะไล่ทำ quest แล้วก็เลเวลตอนนี้ก็อยู่ที่ เก้าสิบห้ากำลังจะเก้าสิบหกหรือเปล่าหรือเก้าสิบหกแล้ววะ เก้าสิบห้ากำลังจะเก้าสิบหกครับชนะบอสนี่ได้แน่นอนนะเลเวลนี้ มาบอสกุนเบิร์น ราชาแห่งวิญญาณ ค่อยๆตบมันไป คือที่มาบ่อยๆเพราะอะไรเพราะว่ามันเลเวลมันพุ่งไวดีอะ เวลาเรามาสู้กับอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าบอสพวกนี้มันเลเวลสูงไงเขาเรียกอะไรนะ เอ็กซ์ พี สูง กว่าซอมบี้ทั่วไปตาม map ก็เลยเออมาตรงนี้แล้วกัน เห็นป่ะ เมื่อกี้ค่าโครงกระดูกก็ได้ห้าสิบนี่ได้ สองพันห้าร้อย เห็นป่ะมันก็เอ้า เก้าสิบหกแล้วครับอีกสี่เลเวลเราก็จะเปิดกล่อง กล่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่เปิดยากๆได้ต้องเลเวลศูนย์นะเอ้ยต้องต้องเลเวลหนึ่งร้อยคือตอนนี้เปิดได้สองหีบหีบแรกกับหีบที่สองใช่ไหมถ้าเราเพิ่มเพื่อนนะ มันสามารถเปิดหีบได้ถ้าได้กุญแจจากเพื่อนด้วยนะครับ ตอนนี้ไป add เพื่อนจากต่างประเทศหมดเลยอะ เออเพราะว่าในกลุ่มของไทยแลนด์มันไม่ค่อยมีคนแบบ add เท่าไหร่อะ พยายาม add เพื่อนอยู่ครับแล้วก็ส่งกุญแจได้วันละห้าดอกเองเนาะ บางคนเขาก็มีแก๊งของเขาอยู่แล้วเขาก็ส่งให้ของเขาอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็คงไม่ส่งให้เราอยู่แล้วแบบเนี้ย มีคนหา clan อยู่นะครับหรือหากิลอยู่นะผมก็อยู่กิลชาวบ้านเขาเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ได้สร้างเองนะครับ กิลผมชื่ออะไรไม่รู้อ่ะคุณบอสน้องบอสเขา ชวนมาอยู่ก็เลยมาอยู่ด้วยนะ แล้ว clan เต็มแล้วด้วยแต่ว่าคนเล่นก็ เหมือนจะไม่ค่อยมีคนเล่นเหมือนกันนะ ไม่ค่อยมีคน on เท่าไหร่อ่ะหรือเขาเลิกเล่นกันไปแล้วก็ไม่รู้ เกมนี้มันเป็นเขาเรียกเกมอะไรอ่ะเกมเฉพาะเหมือนกันนะ คือไม่ใช่ว่าแบบเป็นเกมยอดฮิตไงเป็นเกมแบบ เฉพาะทาง โอเคครับ ฟาร์มของต่อ เพราะว่าตอนนี้เราอย่างที่บอกนะว่าผมมาขาดผ้าหนาไง เดี๋ยวต้องมาเก็บต้นหญ้าแล้วก็เอาต้นหญ้าไปแปลเป็นผ้านะครับ ถ้าเราเจอผ้าแล้วก็เอาผ้าไปแปลงเป็นผ้าหนาแค่นั้นเอง มาตอนกลางคืนด้วย แต่ไม่น่าจะเจอแล้วเพราะว่ามันกำลังจะรุ่งสาง ก็ฟาร์มกันต่อไปครับเกมนี้ เกมแนวนี้มันเน้นฟาร์มอยู่แล้ว แล้วก็มันเป็นเกมแบบ ค่อนข้างที่จะดูดเวลากินเวลาเนาะ <laughs> เมื่อวานมีวันก่อนมีเม้นต์หนึ่งบอก เลิกได้เลิกนะครับ <laughs> แต่มันเล่นไปแล้วไงมันก็ต้องเล่นใช่ป่ะ หลายๆเกมบางทีมันก็นั่นแหละตามสไตล์เรามีเวลาว่างตอนไหนเราก็เล่น เราไม่มีเราก็ไปเล่นเกมอื่นหรือแบบ หยุดไปเล่นหยุดเล่นไปวันสองวันพอมีเวลาค่อยกลับมาเล่นก็ได้ ถือซะว่าเป็นแบบคลายเครียด หรือไม่แน่ใจว่ามันเล่นแล้วมันเครียดกว่าเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ค่อยๆเล่นกันไปครับ อย่างที่บอกนะถ้า เล่นแล้วยังมีความสุขอยู่ก็ยังเล่นได้ แต่ถ้าเล่นแล้วแบบมันไม่ค่อยไหวก็เปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นก่อนก็ได้ แต่ว่าเราก็อย่าลืมผูกบัญชีไว้กับ Facebook ก็ได้นะครับ Gmail อะไรก็แล้วแต่ เผื่อวันดีคืนดีอยากกลับมาเล่นอะไรแบบเนี้ยเราจะเราจะได้กลับมาเล่นใหม่ได้ โดยที่ยังมีข้อมูลเดิมอยู่นะ เอาลองดูครับ แล้วแต่จะตัดสินใจกัน ผมก็ ดีนะว่าผูกบัญชีไว้เคยลบไปรอบหนึ่ง อย่างว่านะเกมมัน สไตล์ถึงแม้ว่าจะเล่นแบบ แบบเกม Last Day ก็ตาม แต่ว่าวิธีการเล่นมันก็คนละสไตล์กัน เนื้อเรื่องมันก็คนละอย่างกัน แล้วก็ อ่า เนื้อหาของเกมมันก็คนละอย่างกัน แต่ก็เหมือนจะเคยมี collab กันหรือเปล่าอะ เพราะว่าเคยเห็น teaser ในเพจเขา เขามีการ collab กันอยู่นะ <laughs> ตัวละครหลักของเกม Last Day ก็ไปอยู่ใน ใน teaser หลักของ เกมนี้เหมือนกัน เออ ก็น่าจะเป็นแบบเครือข่ายเดียวกันนั่นแหละ ตบผัวนี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ดงต้นสนนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บ ต้นหญ้าด้วย แล้วก็เก็บท่อนไม้ไปแปรรูปไปเป็น แผ่นไม้หนาๆด้วยนะ เพื่อที่จะเอาไปเป็นเชื้อเพลิงนะครับ มันจะได้อยู่นานขึ้น อ่า มันจะได้อยู่นานขึ้น มันจะอยู่นานกว่าท่อนไม้ธรรมดาครับ อันนี้เหมือนจะมีน้องคนหนึ่งแนะนำมา ต้องขอบคุณมากๆเลย จริงๆมันต้องเอาแนวทางการเล่นเกมลาเต้มาผสมเนาะ สไตล์เดียวกันนะ แต่ถ้าจะให้เหมือนจริงก็คือมันจะคล้ายๆกับสไตล์ของในโหมดแอ่งของเกม Last Day ครับ ลักษณะคล้ายกันเลย การฮิวเลือดช้าเหมือนกันเลย <laughs> เออ ถ้าเป็นอาหารธรรมดาจะฮิวเลือดค่อยๆค่อยๆฮิวไง เพราะเหมือนกับเราเวลากินน่ะ เราก็จะค่อยๆกินแล้วมันก็จะค่อยๆขึ้นใช่ป่ะ แต่ถ้าผ้าพันแผลมันฮิวปุ๊บมันก็หายเลยอะไรแบบเนี้ย เป็นยาวิเศษ อย่างเกม Last Day ก็คือเป็นยาวิเศษ เป็นอาหารวิเศษ กินปุ๊บเลือดเด้งเต็มหลอดปั๊บเลยแบบเนี้ย อันนี้มันก็จะสมจริงดี ภารกิจสำเร็จแล้วครับ ภารกิจอะไรไม่รู้ ดูสิ เฮ้ย มันไม่มีบ่อน้ำก็ไม่ต้องเก็บไปนี่ก็ได้มั้งเนี่ย ทำ quest ไปครับ ก็ส่วนใหญ่เกมมันจะมี quest ให้ทำอะนะ ถ้าใครไม่รู้จะทำอะไรก็ทำเนื้อหาตาม quest ก็ได้ครับ สร้างความเสียหายด้วยไฟ เราเอาคบเพลิงมา เดี๋ยวเอาคบเพลิงก็ได้ เออ คบเพลิงมันก็อาวุธไฟเหมือนกันนี่ว่า <laughs> ลืมไปได้อย่างไร แต่ที่ไม่ค่อยใช้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามัน burn ง่ายครับ คือมัน burn ตัวเองอะ นอกจากเราจะเปลี่ยน skill แบบให้มันอยู่ถึกขึ้นทนขึ้นอะไรแบบเนี้ยครับ นี่เรียบร้อย โดนไฟจี้ตูดทีเดียวตายเลย น้องกวาง ฟบภารกิจสำเร็จครับ เอ้ย ได้รางวัลด้วย แต่ดึง ได้คุกกี้มา ตราแห่งอะไรสักอย่าง ตราแห่งล่าเลือดก็เอามาเพิ่มแต้มนะครับ ในการทำอีเวนต์ล่าเลือดครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย <laughs> ช่วงแรกๆไม่ค่อยทำไง ไม่รู้ ถ้ารู้ก็คงทำแต่แรกแล้วนะครับ ป่าเดี๋ยวเราฟาร์มไม้ก่อน ฟาร์มไม้จนหมดป่าไปเลยนะ ให้รู้ว่าที่เรามาตอนนี้ก็เพราะว่าเรามาฟาร์มนั่นเอง อ่ะโอเค อาวุธพังแล้ว ไม่ต้องค้าเพิ่มแล้ว เอาไม้ดีกว่า เอาไม้กลับบ้าน หินไม่ค่อยได้ใช้ คือมันต้องหินนะ หินกับไม้แปรรูปอะ มันเอาไว้ใช้ในการทำพื้นใช่ปะล่ะ เราก็ค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยครับ มีเวลาก็ทำ ไม่มีเวลาก็พักแค่นั้นเอง เอ้า อะไรขึ้นอีก ฟาร์มก็ได้ด้วยเหรอ ภารกิจใหม่จะมาอีกยี่สิบเอ็ดชั่วโมง โอ้ ได้คุกกี้มาอีกแล้ว ตราแห่งล่าเลือด อ่ะ ช่างมันครับ คือของในกระเป๋าเพียบเลยนะ ไม่ค่อยได้เอามาใช้ครับ กลัวใช้แล้วพลาดไง อย่างคาถงคาถาแบบเนี้ย ที่ใช้ประจำตอนนี้นะ ที่เห็นใช้ใช้ก็คือ คิวเลือดให้เพื่อนนะ คิวเลือดทั้งทีมอะ ที่มันเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหม แล้วมันก็จะมีคาถาแบบอะไรอะ นก อีกา อีเล้ง ที่ทำให้เห็นทั่ว map ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมี คาถาอะไรที่มันเรียกซอมบี้อะปลุกผีโครงกระดูกขึ้นมา กี่วิเองไม่รู้ เอาไว้ใช้ตรงไหนอะ นั่นแหละคือปัญหา กะจังหวะใช้ไม่ถูก มันมีน้อยด้วยมั้งก็เลยไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่ ต้องอัตหิอัตโนนาโถครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เอาตัวเองให้รอดพอ แต่ถ้าตุยก็ ไม่เป็นไร ตุยก็คาบกระเป๋าใหม่ ปัญหาการตุยผมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะ ปัญหาตอนตุยมีอยู่เรื่องเดียวก็คือ การเอา อ่า การคาบกระเป๋าเลเวลสองนี่แหละ มันใช้ผ้าหนาไง ฟาร์มไม้ดีกว่า เอาไม้กลับบ้านครับ เดี๋ยวอีก map ไปที่ ตีนเขาเหล็กดีกว่า ตีนเขาเหล็กมันจะ มีแร่เหล็กใช่ไหมแร่ทองแดง เห็นไหม map map level หนึ่งนะครับ map หนึ่งกะโหลกอะมันปรับใหม่อะ มันมีกองหินเยอะขึ้นแล้วก็มีพื้นเป็นเขียวๆแบบเนี้ย เออก็ดูน่าเล่นดี ไม่ซ้ำซากจำเจ เอาของไปเก็บเรียบร้อยนะครับลุยต่อ ตีนเขาเหล็ก นะเห็นไหม กองหินกองเบ้อเร่อ มันก็เลยทำให้พื้นที่ ในการแบบมีของน้อยลงอะ แต่ผมรู้สึกว่าตีนเขาเหล็กมันมีกล่องอะน้อยกว่าในโซนป่านะ แต่ถึงโซนป่าจะมีของ drop เยอะแต่ไอ้กล่องที่เราเปิดหรือศพที่เราเปิดมันมีแค่เชือกเลยนะ เชือก อะไรวัตถุดิบที่ใช้ในการ ซ่อมแซมบ่อน้ำอะ มันมีแค่ประมาณนั้นเองนะ มาป่า ไปครับฟาร์มต่อไปจนกว่าเราจะเลเวลร้อยนะ เพื่อนใน เพื่อนที่ผม add ไปนะครับของชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็อยู่เลเวลร้อยกว่านั่นแหละร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยสี่สิบประมาณเนี้ยนะมันตันที่เท่าไหร่นะเหมือนเคยมีน้องคนนึงบอกแล้ว อืมเลเวลตันแล้วทำอะไรได้ก็น่าจะปลดล็อกอะไรบางอย่างได้เยอะนะ เกมแนวนี้มันจะเก็บเลเวลตันแล้วมันจะปลดล็อกอะไรให้สักอย่าง เพื่อดึงดูดให้เราเก็บเลเวลอะประมาณนั้น ไม่งั้นเราก็อยู่เลเวลเดิมๆไม่ได้เพิ่มเลเวลอะไรเลย เรียบร้อยเบอร์รี่ ขอตบตูดหน่อยอืมนี่คนต้องสาบ ได้ผ้าเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยเอาผ้าไปแปรรูปเป็นนี้ครับ ผ้าหนา มันเหลือเวลาเจ็ดวันใช่ไหมล่ะ ไอ สู้กับ สุสานโบราณใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราว่าจะไปเหมือนกันนะ อย่างที่บอกครับ เดี๋ยวเราจะไประดับสองอีกสักรอบหนึ่งเนาะ ก็จะเตรียม จะใส่ชุดบอลไปแล้วก็เอาอาวุธดีๆไปนะครับ อาวุธไฟไปด้วย เพราะว่าบอสมันก็ ก็ต้องเอาคาถาไปด้วยใช่ไหม คาถาช่วยเพื่อนนะ เพราะว่าเราก็อยากรู้ไงว่าถ้าเราสู้ระดับสอง แล้วอ่ะ เราจะได้ของอะไรบ้างครับ อาจจะมีพิมพ์เขียว drop บ้างอะไรบ้าง มันจริงๆมันมีบอกอยู่หน้านั่นนี่หว่าใช่ไหม หน้า map อะ คือถ้าเราอยากได้ของอะไรเราก็กดดูที่หน้า map มันก็จะมีบอกอยู่ ถ้าช่วงต้นเกมเวลาเราตามมาตาม map แบบนี้มันก็จะมีพวกคัมภีร์ drop ด้วยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้ว ไม่แน่ใจว่าสะสมคัมภีร์ครบแล้วหรือเปล่า นอกจากจะแบบ map พิเศษอะไรแบบเนี้ย quest ผมตอนนี้เหลือเล่นเกมไพ่อีกสี่อันนะครับ ก็สองวันก็น่าจะเสร็จ เพราะว่าวันหนึ่งจะได้สองรอบใช่ป่ะ เอ้ยวันหนึ่งจะได้สองเล่นได้สองครั้ง โอเค โอโอ เก็บอะไรดี โซ่กงลวดนี่คือแบบ เลือกยากมาก นอกจากจะเอาของบางอย่างทิ้ง เอาลวดไปก่อนดีกว่าเนาะ อ๋อ ตัวนี้มันคือตัวแพร่โรคระบาด มีหน้าแหละว่าทำไมทำ quest ไม่เสร็จสักที อีกตัวหนึ่ง คือผมมี quest หนึ่งให้บอกให้จัดการ ตัวแพร่เชื้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากัน ตัวแพร่เชื้อคือก็คือตัวเขียวๆเนาะ ซึ่งเราพบได้ที่ Dungeon Forsaken แล้วก็อีกที่หนึ่งอะ ใกล้ๆกันอะ สุสานคนทรมานบ้าข้างล่างอะ สู้สักสองรอบก็น่าจะได้ ใช้ธนูยิงด้วยนะ อืม อุ๊ย เพิ่งเห็น <laughs> คลิปนี้ยาวเหมือนกัน ก็ ทำให้ยาวแล้วนะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ใครที่แบบยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมช่วยกันกดด้วยนะครับ จะได้ กลับมาทำคลิปให้กับทุกคนได้เห็นกันนะ เอาจอบกลับบ้านดีไหมเนี่ย เก็บหญ้า เดี๋ยวเราเก็บหญ้ากลับบ้าน <laughs> เอาหญ้าไปทอเป็นผ้า แล้วก็ทุบหิน ก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยครับ จนกว่าเลเวลเราจะสูงขึ้นนะ บางทีเราเล่นแบบ <laughs> ทุลักทุเลดีนะ อ่ะโอเค ไปแล้วนะทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ
Yeah, take a breath, dive deep into the blue. A universe unseen, waiting just for you. Corals blooming bright, a kaleidoscope of life. Fish swimming free, no fear, no strife. From the smallest plankton to the giants of the deep, every creature plays a part, secrets they all keep.